ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อ ใน พระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า เรา เดินทางมาไกลพอสมควร มีการรำพึงมานาน แล้วก็เพื่อจะให้ บทรำพึงนี้มันมีคุณค่าสำหรับคนที่อยู่ห่างไกล จะเป็นอยู่ต่างจังหวัดต่างมิสัง พวกเราก็เลยได้ขอให้ทางเจ้าหน้าที่ได้จัด ให้ บทเทศของ วันรุ่งขึ้นมีการพูดในชั่วโมงท้ายๆของวัน เพื่อคนที่เขา ต้องการที่จะรำพึงของวันรุ่งขึ้น ช่วยพระสงฆ์บางองค์ในการที่จะฟังบ้าง ก็เลยให้ ประมาณห้าโมงหกโมงเนี่ยก็จะมี เว็บที่ขึ้น แล้วก็ในวิทยุของเราก็ ให้พูด ถึงบทรำพึงในวันรุ่งขึ้น เพื่อ คนที่เตรียมใจ สำหรับ จะมิสาก็ดีหรือรำพึงก็ดีจะได้ใช้นะครับ ก็หวังว่าพี่น้องทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็ อากาศในช่วงนี้ก็หนาวบ้าง แล้วก็ เราก็เห็นดอกไม้ตามต้นไม้ต่างๆ ที่เวลาที่มีอากาศหนาว มันก็มีการ ออกดอกมากเหลือเกิน ก็เป็นการ ที่เราต้องขอบคุณพระเจ้าที่ยังดูแลโลกของเราอยู่ทำให้เราได้มีอาหารการกินสมบูรณ์ วันนี้เป็นวันอังคารพี่น้อง ก็อยากจะ เชิญพี่น้องรำพึงเกี่ยวกับเรื่องของ การที่พระเยซูเจ้ามา ในโลกนั้น พระองค์มาเพื่อจะได้ทำตามน้ำพระทัยของพระบิดา แล้วก็สอนเราด้วยว่าการทำตามน้ำพระทัยของพระบิดานั้น มันเป็นการต้องหักห้ามใจของตัวเองให้ทำสิ่งที่ พระเป็นเจ้าพอใจมากกว่าตัวเองพอใจ พระเยซูเจ้าเองมอบพระองค์เอง ให้แด่พระบิดาเจ้า ด้วยการตายบนไม้กางเขน ก็เป็นแบบอย่างที่ดีแก่พวกเราด้วยนะครับว่า ในชีวิตของเรา เราก็จะมีการท้าทาย มีความทุกข์ยากลำบากไม่มากก็น้อยก็ขอให้เราร่วมกับพระมหาทรมานของพระเยซูเจ้า นี่ก็คือการทำตามน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้า หลายครั้งในชีวิตของเราแต่ละคนเนี่ยเผชิญปัญหาที่ทุกข์ยากลำบาก แล้วถ้าหากเราทำใจได้เราก็จะสามารถผ่านสถานการณ์ได้ด้วยดี จะเป็นในช่วงสงคราม หลายๆแห่งเท่าที่ฟังฟังดูแล้วคนที่ มีชีวิตอยู่หลังสงครามเนี่ย เขาก็บอกว่าโอ้โหเป็นเวลาที่มีความทุกข์ยากลำบากถ้าหากพวกเราไม่ ทำใจ ว่านี่ก็คือ การท้าทายและเราจะต้องเลือกพระเป็นเจ้า เราจะต้องเป็นคนดีต่อไปเนี่ย ถ้าไม่คิดอย่างนี้มันคงจะลำบาก เพราะหลายครั้งก็จะมีการบ่นกันว่า ในช่วงสงครามเนี่ยอาหารการกินเกือบไม่มี น้ำก็ขาด แล้วก็เสรีภาพก็เกือบไม่มีเหมือนกัน แต่หลายๆคนที่ หลุดพ้นจากสงครามไปแล้วก็มาเล่าให้เราฟังว่ามีวิธีเดียวก็คือการยอมทำตามน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้า เห็นว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้เรา จะเลือกตามใจไม่ได้แต่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องผ่าน และเราจะเลือกน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้ามากกว่าน้ำใจของตนเอง ในที่สวนเกเสมนีพระเยซูเจ้าก็ให้ตัวอย่างแก่พวกเราเหมือนกันพี่น้อง ว่าพระองค์สวดว่าข้าแต่พระบิดา ขออย่าให้เป็นไปตามใจของข้าพเจ้าแต่ตามใจของพระองค์เถิด ส่วนในพระวรสารวันนี้ก็มีเรื่องพระเยซูเจ้ากำลังเทศนาสั่งสอนอยู่มีแม่ของพระองค์และญาติของพระองค์มาถึงยืนรออยู่ข้างนอกส่งคนเข้าไปบอกพระองค์ประชาชนกำลังนั่งห้อมล้อมพระองค์อยู่ เขาจึงทูลพระองค์ว่ามารดาและพี่น้องของท่านกำลังตามหาท่านคอยอยู่ข้างนอก แล้วก็ คนที่อยู่ที่นั่นตกกระจายเมื่อพระองค์บอกว่าใครเป็นมารดาของเราเป็นพี่น้องของเรา แล้วพระองค์มองดูผู้ที่นั่งอยู่ เป็นวงล้อมรอบพระองค์อยู่นั้นน่ะก็บอกว่านี่ไง แม่และพี่น้องของเราคือผู้ที่ทำตามพระประสงค์ของพระเป็นเจ้า ผู้นั้นเป็นพี่น้องชายหญิงและเป็นมารดาของเรา พี่น้องครับ คำสอนของพระเยซูเจ้า หลายครั้งทำให้คนตกกระจาย มันเป็นคำสอนที่ ที่ ในรูปแบบปฏิวัติพอสมควร ที่ ทำให้เกิด ความคิด ใหม่ๆขึ้นมา เป็นความคิดที่พระเป็นเจ้าต้องการให้เรามีแต่เนื่องจากมนุษย์ไม่เคยพูดถึง เราจึงเห็นว่า เอ่อ เมื่อพระเป็นเจ้าเป็นบิดาของพวกเราแต่ละคนเนี่ย พระองค์ก็จะเลือก เฉพาะบางคน หรือว่าเอาใจใส่เฉพาะบางคนนั้นเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะตั้งแต่พระเยซูเจ้ามาแล้วเนี่ย พวกยิวต้องเข้าใจใหม่เลยว่าพระเป็นเจ้าไม่ได้เลือกเฉพาะชาวยิว แต่เลือกทุกคนที่ทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ให้เข้าอยู่ในครอบครัวของพระองค์ นี่ต่างหากพี่น้อง ชีวิตของพวกเราแต่ละคน เมื่อมองดูน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้า ความช่วยเหลือของพระองค์แล้วเนี่ย เราจะต้องบอกว่าเราขอบคุณพระเจ้าที่เมตตาปราณีพวกเราจนถึงทุกวันนี้ มันเป็นการที่พระเจ้าทรง ไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชัง ไม่ได้ให้ ความรักแก่ใครคนหนึ่งเป็นพิเศษ แต่ทุกคนที่อยู่ใกล้พระองค์ก็ได้รับแสงรัศมี รับแสงแดดแห่งความเมตตาความรักของพระองค์ตลอดเวลา คำสอนของพระอาณาจักรของพระองค์ ก็ทำให้ความคิดต่างๆของชาวยิวนั้นเปลี่ยนแปลงไปมากที่สุด เพราะพระบิดานั้นทรงทำลาย กำแพงที่กั้นอยู่ ระหว่างมนุษยชาติกับชาวยิว แล้วก็คนคนที่เขาอยู่ในพระอาณาจักรของพระองค์ก็คืออยู่ในครอบครัวของพระองค์ คนที่ทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ก็อยู่ในครอบครัวใหญ่ของพระองค์ ก็ขอให้ความ สุข ในการที่รู้ว่าเราอยู่ในครอบครัวของพระองค์เนี่ย จงทำให้พี่น้องได้มีพลังในการเดินหน้าต่อไป มีความเข้มแข็ง และต่อสู้กับธรรมทุกยากลำบากนะครับ สวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์